เก่งขนาดเนาะ วัยรุ่นนี่ วัยรุ่นไทยนี่เก่งขนาดนี้พี่น้อง เห็นบ่ เพิ่น
สบายดี สวัสดีปีใหม่เด้อจ้า พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านจ้า บ่ว่าจะเป็นทางฝั่งลาว ฝั่งไทย หรือว่าทางต่างประเทศจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกับน้องแพรวาคนโก้คนเก่าคนเดิมจ้า ทุกคนทุกท่านคะ สบายดีปีใหม่ 2024 หรือว่าปีใหม่ 2567 นั่นเองเด้อจ้า วันนี้เป็นวันแรกของปี เป็นวันที่ 1 นะคะ ทุกคนทุกท่านค่ะ เป็นแนวใดจ้า มื้อคืนนี้นะคะ พากันไปเคาท์ดาวน์อยู่ที่ใดกันแน่นะคะ พี่น้องนะคะ FC ของน้องแพรวาที่รับชมรับฟังน้องแพรวาอยู่ ณ ตอนนี้ ส่วนน้องแพรวานะคะ มื้อคืนนี้บ่ได้ไปไสนะคะ ทุกคน เคาท์ดาวน์ที่ห้องค่ะ เนื่องจากว่าบ่ได้ไปไสเลยค่ะ เพราะว่าตอนกลางวันน่ะ ไปมาแล้วค่ะทุกคน แล้วพอกลับมาก็มานั่งกินชาบูอยู่กับเจ้านายเนาะ ก็เลยไม่ได้ไปเคาท์ดาวน์ที่ไหนค่ะ แต่มื้อนี้ค่ะทุกคน เป็นวันแรกแหกหมาน เป็นวันที่ 1 ของเดือนมกรา หรือว่าเดือนแรกของปีนะคะ น้องแพรวาก็เลยอยากจะทำสิ่งดีๆนะคะทุกคน ด้วยการที่จะตื่นไปใส่บาตรกับน้องสมศรีในตลาดนัดที่หน้าหมู่บ้านนั่นเองจ้ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งว่ามื้อแรกของปีนะคะ คนไทยเพิ่นนะคะ พากันกลับต่างจังหวัดเบิดหรือบ่ หรือว่ายังอยู่ในปริมณฑลอยู่นะคะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งไปชมนำกันเลยจ้า ก่อนที่จะไปเบิ่งไปชมนะคะ ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้น้องแพรวานำเด้อจ้า Happy New Year ค่ะ สวัสดีปีใหม่อีกเทื่อหนึ่งเด้อ
เด้อทุกคนนะคะ เฮาก็พากันเข้ามาเซเว่นจ้ะ เพื่อที่ซื้อของไปใส่บาตร มีน้ำ มีอะไร น้องสมศรีได้ขนมไปละ ครับ อ่ะ
ไปหยิบอีกขวดนึง กินรสอะไร ขวดนึง
แอลกอฮอล์ยังไม่เปิด <laughs> จะเอาแอลกอฮอล์ใส่บาตร <laughs> ไปทุกคน เดี๋ยวเราก็ขอเลือกของจ่ายเงินก่อนจ้ะ เดี๋ยวจังไปเจอกันอยู่ตลาด นี่เลยจัดใส่กระเป๋าเลย ทีเดียวน่าจะครบ ได้เยอะอยู่
เบอร์ไหมคะ
ไม่มีค่ะ
151 บาทค่ะ
151 บาท นี่ค่ะ โอเคไหม นี่นะทุกคนเอาถุงมาอย่างคัก ถุงมาใส่ นี่ทุกคนเราก็ซื้อของเรียบร้อยนะคะ ทั้งหมด100ค่อยใส่ไปเลย20 บาท
ไม่มี20
150 บาท
มี20ไหม
ไป
ยังไงคนเยอะดีไหมล่ะ
โอ้โหคนร้ายอยู่พี่น้องค่ะ นึกว่าจะไม่มีคน คนเยอะเลยวันนี้ตลาดน่ะเขาจะใส่บาตรกันละ สาธุ ใส่กระไดแหละแต่เดี๋ยวเอื่อยแป้งก่อน นี่นะคะก็ถุงซิปมายังคักเอาเงินใส่กระทงให้แน่เดี๋ยวเหีย300 กว่าบาทนี่9 บาท นี่เราก็จัดของ ใส่ถุงซิปอย่างดีเลย น้องสมศรีทำสวยมากนี่นะคะทุกคน ห่อไว้อย่างนี้เลยเราก็จะได้ครบ นี่ มีขนมนมเนยแล้วก็มีน้ำส่วนของแพรวาก็มีขนมแล้วก็มีน้ำมียา มีเงินด้วยเนี่ยนะคะไป ไปน้องสมศรีจะไปใส่ก่อนเดี๋ยวเอ่ยทายหูให้ ใส่องค์เลยก็ได้องค์เถาก่อนก็ได้เอาองค์หลุนก็ได้ ไป ไปเลย เป็นยังเอาไปหยาดน้ำลังก็ได้ เอาขอชิทายหูใหม่เอาจะถือจะทายยังสิจ้ะขอชิไปทายถือดีๆเด้อ ตักสิ ไปเดินเลาะ แล้วเราทุกคนนะโอ้คนร้ายขนาดมื้อนี้วันที่1เนาะ มื้อนี้วันที่1นะพี่น้อง1 มกราเป็นเดือนแรกของปีมังกร1 มกราเป็นเดือนแรกนะคะ โอ้ผู้คนนะ เป็นหยังสิเป็นหยังล่ะเฮาบ่ได้เจตนา
เล่าอะไรเห็นเอง
นะเป็นหยัง
เดินไม่ได้เลย
โอ้ คนหลายอีหลีแหม ทุกคนเฮาก็ใส่บาตรเรียบร้อยแล้วเนาะสาธุอนุโมทนาบุญนำกันเด้อจ้าวันนี้วันปีใหม่เนาะ วันปีใหม่เดี๋ยวเราก็ทำทานให้ทานก่อน ใช่เลยแพรว่าถือเงินมา300เดี๋ยวเฮาไปซื้อของก่อนเลยมันมีแบ่งร้อย
ยืนพิงรถไว้ก่อนนะพิงรถ
โอเคไป สาธุค่ะ ไป โชคดีทุกท่านจะไป ทำบุญเราก็ต้องทำทานด้วยไป เพื่อเป็นสิริมงคลนะคะทุกคนเนาะ คนเฒ่าคนแก่ไปค่ะ ค่ะ ค่ะ ไป พี่น้องนะคะนี่ มาแต่เช้า ไปเลย โอ้โห คนหลายพี่น้องนะคะแต่ว่าแม่ค้าขายของเนี่ยบ่ค่อยมีเนาะปกติจะมีเยอะเลยคนหลายค่ะแต่ว่าแม่ค้าขายของบ่ค่อยมีเพิ่นกลับ ต่างจังหวัดหรือไปเที่ยวปีใหม่หรือว่าเขาดาวเมื่อคืนนี่หรือปอนะ เนาะเทื่อก็กลับต่างจังหวัดหาญาติพี่น้องนะคะทุกคน ไปหาซื้อแนวกินก่อน อ๋อจะมีขายแค่แถบเดียว อยากกินน้ำเต้าหู้อ่ะ โอ้โหมีนักศึกษามาร้องเพลงเพื่อเป็นทุนการศึกษาด้วยพี่น้องนะคะ โหนี่เลย เก่งขนาดเนาะวัยรุ่นนี่ วัยรุ่นไทยนี่เก่งขนาดนี้พี่น้องเห็นบ่เป็นทุนการศึกษา โอ้เดี๋ยวแพรว่าไปแลกเงินก่อนค่ะถือเงินออกมา300พี่น้องค่ะซื้อของเบิดแต่200นะคะ เดี๋ยวไปแลกก่อนซื้อน้ำเต้าหู้อะไรจังซี่ อันนั้น เอากินน้ำเต้าหู้ไปละ กินไหมเต้าหู้นมสดเอาไหม อันนี้นมสด นี่บอ อันนี้นะ อันนี้หนึ่งจ้ะแล้วก็เต้าหู้หนึ่งค่ะ ใส่เครื่องค่ะ ใส่ทุกอย่าง เอานี้หนึ่ง ค่ะ นี่เลย แยกถุงก็ได้ค่ะ
ได้แล้วครับ
ไปลาเถอะน้ำเต้าหู้ฮะ โอ้ขอโทษค่ะไป ไม่ใส่เครื่องไม่ใส่น้ำตาล ไป เดี๋ยวไปให้ทุนการศึกษาเติมพลังให้เขาเดี๋ยวเอื่อยจะให้20 บาท นี่ค่ะเก่งมากค่ะ ไปพี่น้องย่างเข้าไปต่อจ้ะ เขามีความเก่งมีความสามารถเนาะมีความกล้าแสดงออกเขาก็สนับสนุนนะคะพี่น้องเนาะไป โอ้ มื้อนี้เป็นมื้อที่คนยื่นสื่อดอกไม้แบบ เยอะมากอะแน่นหนาทุกคน ยืนซื้อดอกไม้อะต่อแถวอะ พี่ นะคะให้ว่าใส่เบิ่งเนาะเห็นเนาะ บุญแม่นเบิดเลย ไป ไปเลยจ้า อันนี้ก็จะเป็นอาหาร ที่เพิ่นขายตักใส่บาตรนะคะก็จะมีน้ำหยาด เอาน้องชมสีไปใส่ เอาหากันบ่เห็นเลยพี่น้อง กับน้องชมสี คนมันหลายลงกันละบัดนี้ อ้าว คนก็คือบ่ได้หลายปานใดก็หลายอยู่นะคะ คนน่ะเยอะเหมือนเดิม แต่คนขายไม่ค่อยมี โอ้มีคนยืนต่อโถสม ซื้อส้มหลายเลย โลละเท่าไหร่อ่ะ โอ้โลละ55 บาท โอ้โห โอ้โห น้องสมศรีไปใส่พี่น้อง แต่ว่าหาน้องสมศรีบ่เห็น แบ่งปันน้ำใจ นี่ค่ะ ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ ไป ย่างจนสุดล่ะ อันนี้เลยทุกคนโหคนแน่นหลาย คึกคืนกันคือเก่าพี่น้อง วันปีใหม่เนาะ ก็มีแต่โชคลาภนะคะ ทุกคนค่ะ มีแต่ความสุขเด้ออะ ให้โชคให้ลาภหน่อยค่ะ มีแต่ความสุขค่ะ ค่ะ ไป หมดแล้วอ่ะ เบิดราคาทุกคน 5 บาท สะเดา กำละ 5 บาท โอ้โห ปลาดุกย่าง
10 บาทจ้า เลือกเลย
เย้ ทุกคนคะ น้องแพรวาก็ได้กลับมาห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะจ้าเนาะ ก็ได้ออกไปใส่บาตรนะคะ ทุกคนคะ สิ่งที่เห็นแล้วรู้สึกแบบมีความสุขค่ะ คือพ่อแม่พี่น้องนะคะ ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเนาะ เพิ่นก็ให้การสนใจโดยการไปใส่บาตรนะทุกคน วันนี้คือเยอะมากเลย เอาจริงๆ บอกเลยว่าเยอะมาก แพรวาออกไปนะคะ ทุกคน บ่คิดว่าคนจะหลายขนาดนี้นะ แต่สุดท้ายคนเยอะมาก แล้วคนที่เดินซื้อของอะ เดินใส่บาตร เดินซื้อของ ไปต่อแถวซื้อพวงมาลัย หลายอีหลีพี่น้องนะคะเนาะ นี่แหละเอิ้นว่าเมืองพุทธ ศาสนาพุทธนะคะพี่น้องเนาะ โอเคเด้อจ้านะคะ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนจงมีแต่ความสุขนะคะ น้องแพรวาไปใส่บาตรทำบุญในครั้งนี้ก็ขอให้บุญกุศลที่น้องแพรวาได้สร้าง ได้กระทำดีแล้วในวันนี้จงส่งผลถึงพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านเด้อจ้า ที่รับชมรับฟังน้องแพรวา ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเนาะ บ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทย ฝั่งลาว หรือว่าทางต่างประเทศนะคะ ก็ขอให้ทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญ ทั้งด้านการงานนะคะ ด้านการใช้ชีวิต ด้านทุกๆ ด้านเลยทุกคน ขอให้เจริญรุ่งเรือง มีความแฮปปี้ทุกๆ สิ่งที่กระทำลงไปนะคะ ส่วนน้องแพรวาเองก็หากว่าในปีที่แล้วนะทุกคน พูดอันไหนที่ไม่ถูกใจคนฟังคนดูนะคะ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยขอขมาลาโทษจริงๆ นะคะ ปีนี้ก็จะพยายามปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นในการทำคอนเทนต์ ในการนำเสนอเรื่องราวต่างๆ ให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆ ท่าน ที่รับชมรับฟังแบบพยายามให้ดีกว่าเก่านะคะพี่น้องนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ สบายดีปีใหม่อีกครั้งหนึ่งจ้า